เป็นไงที่ป๋าบอกว่า
ว้าว
น้ำระเบิดระเบิดไหมบีม
เปิด
เดี๋ยวรออีกพักหนึ่งอ่ะมันก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้โห เลือดสาด อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ป้าบาสมีกิจกรรมมาให้น้องบีมเล่นอีกแล้ว
เย้
เป็นกิจกรรม น้ำระเบิดลาวา
ใส่
ว้าว
ใส่ผ้ากันเปื้อน
ใส่ผ้าเธอ
อันนั้นผ้ากันเปื้อนทำเบเกอรี่ของแม่บี อุปกรณ์ของเรามีไม่เยอะครับแก้ว4ใบ สีผสมอาหารน้ำเปล่าน้ำมันพืช ขั้นตอนแรก
ลืม
เม็ดฟู เม็ดฟูอะไรก็ได้ ขั้นตอนแรกใส่น้ำก่อนครับใส่ไปเลยเดี๋ยวบอยพอก็พอ บีมอยากรู้มาว่ามันจะน้ำระเบิดยังไง งงใช่ไหม อ่ะใส่สีผสมอาหารเลยครับบีม พอ
เนี่ยเมื่อกี้น้องมิ่งเปิดผิดทางอ่ะ
อ่ะสีต่อไปครับ
บีบดีๆครับ
ไม่ต้องบีบแรงเดี๋ยวหกออกมาบีม
คว่ำลงไปก่อนไม่ใช่ตะแคงคว่ำอย่างเงี้ยใส่
พอครับพอโอเค ใส่สีฟ้าสีแดงเข้าไปแล้วโอเค
สีฟ้าสวย
ใช่อ่ะวางไว้เฉยก่อนวางไว้เฉยก่อนคราวนี้ก็เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับแม่บีที่เราเคยทดลองไปครั้งที่แล้วน้ำกับน้ำมันจะไม่รวมตัวกันใช่ไหมบีมจำได้ไหมจะแบ่งชั้นกัน นี่ โอ้
นี่ว่าเอา
พอใช่
ของเล่นใส่เข้าไปใช่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สีม่วงมันจะดำไหม
ใช่บีมใส่สีเยอะไปอะมันเลยเข้มแต่ไม่เป็นไรหรอก มันเลยเป็นสีดำเลยมันไม่ม่วงเลย
เฮ้ยสีฟ้ากับ
สีฟ้าสวยมาก
สีฟ้าสวย
ใช่ดูสิดูใกล้ๆว้าว
เหมือนเพชรวิบวับวิบวับ
โอ้ดูสิ พอเติมน้ำมันใหม่ๆอ่ะ สีผสมอาหารที่มันรวมตัวนะมันเป็นเม็ดๆนะบีนะ
ใช่
ดูดิ
ก่อนจะแยกชั้นไงเราก็จะเป็นเม็ดๆแบบว่าสวยงาม
โอ้ ใช่ โอ้พอผ่านไปพักหนึ่งน้ำมันพืชก็จะอยู่ข้างบนอันนี้นะครับแม่บีกับน้องบีมก็เตรียมเม็ดฟูแล้วนะครับเดี๋ยวป้าบ้าจะนับ1 2 3แล้วก็ใส่พร้อมกันนะครับ1 2 3
ใส่
ใส่ไปเลยอ่ะรอดูรอดู รอดูนะครับ
เอ้ย
นี่ไงมันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นนะ
เดือดดูซิจะพุ่งขึ้นมาได้ปะ
ลอยเป็นเม็ดขึ้นมาเลยเบ๊
ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหม
ให้ลอยเป็นเม็ดขึ้นมา
เป็นไงเดือดเป้าโอ้โหเริ่มเดือดแรงแล้วดูสิบีม ว้าว
เอ๊ะมันกลายเป็นสีสันอะ
เป็นไงที่ป๋าบอกว่า
ว้าว
น้ำระเบิดระเบิดไหมบีม
เออ
เดี๋ยวรออีกพักหนึ่งอ่ะมันก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้ดูหน้าแม่บีดิงงไปเลย
ถ่ายรูป
งงไปเลย
ถ่ายรูป
ว้าว
นี่ไงข้างบนก็ออกสีม่วงแล้วเนี่ยเป็นฟองข้างบน
ใช่ มันพุ่งขึ้นมามันระเบิดขึ้นมามันผสมกันไปหมดแล้วอะ
ป๊าป๊า
แล้วก็ตรงบนแก้วเป็นฟองเนอะที่เห็นนะ
ชา ป๊าป๊า ป๊าป๊าชาเขียว
บีมอย่าเอานิ้วไปโดนนะน้ำมันพืชเนี่ยดูดิ
ชาเขียว หนอนชาเขียว
โอ้มันฟูดีมากเลยอะ
หนอนชาเขียว
อันนี้ที่สีแดงเนี่ยดูดิ
ฟ้า
เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับบีมบอกว่าใส่สีฟ้าอ่ะบีมใส่ไป มันจะล้นป่ะบีม
เหมือนเม็ดมันลอยอะ
จริงเหรอ ไม่จมเหรอ
ใช่เม็ดลอยขึ้น
เหรอ
เหมือน
มันโดนดันขึ้นเปล่า
โดนดันขึ้นเหมือนแบบ
แล้วมันจะจมไหม
ยังไม่รู้อ่ะ
ดูซิมองไม่เห็นเลยใช่ป่ะ
นี่ไงลอยอยู่ข้างบน เหมือนเขาโดนน้ำข้างล่างดันขึ้นมา
เหรอ
นี่วันเพ็ญเดือนที่เก้า
อ๋อใส่ชุดชาย ใส่ชุดไทย <laughs> นี่เอาไม้แย่ให้มันลงไปข้างล่างให้มันอยู่ที่ชั้นน้ำเลย
ยังไม่เห็นฟู่เลย
อ๋อมันเพิ่งลงไปมันเพิ่งลงไปนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
โอ้นั่นไง
ว้าว Amazing
ฟู่มาแล้วฟู่มาแล้ว
สวยงามอะเนาะประบาทว่าเราอาจจะใส่น้ำมันพืชเยอะไปเดี๋ยวจะนี่ให้แม่เบียร์เอาแก้วมาใหม่ใบหนึ่ง
เดี๋ยวจะลอง
ใส่น้ำมันพืชน้อยๆ
ใส่น้ำเยอะ
บีมเพิ่งคนครับบีมมันดูแม่ก่อน
พ่อ
ยัง ให้มันแบบว่าเป็นชั้นขึ้นมาหน่อยพอแล้วนะบีนะ
ป๊าป๊าแก้วสีฟ้าเต็มเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยฟูแล้วเนี่ยจะล้นแล้วว่า โอ้โหเพิ่งจะฟูนี่
ก็ใส่2 เม็ดมันเลยฟูขึ้นมาเยอะ
ใช่ มาครับบีมใส่เลยครับ แก้วใหม่ ดูสิน้ำมันพืชน้อยจะเป็นอย่างไร เอาแล้ว
นี่สีไม่เข้มจะเห็นเม็ดฟูชัดเลย
ฟูแล้วฟูแล้วฟูแล้ว ฟูแล้วฟูแล้ว ทะลุไหมทะลุน้ำมันขึ้นไปไหม ให้แม่บีวิเคราะห์สิหรือว่าเม็ดฟูนี่มันยังไม่แรงพอ
แต่ก็เป็นคลื่นเลยนะดูดิ้
โอ นี่เดือดเดือดแล้วเดือดแล้ว
เป็นคลื่นเลย
โอ้ยกระเพื่อมกระเพื่อม
น้ำมันกระเพื่อมเลยอะ
โอ้ สี่แก้วแรกเราอาจจะใส่น้ำมันพืชเยอะไปเนอะมันเลยหนักนะน้ำมันขึ้นมาไม่ได้
ต้องดูว่า
โอ้นี่เดือดเดือดเยอะเดือดเยอะ โอ้โห
เม็ดฟูมันจะส่งน้ำขึ้นไป
ใช่ ตอนนี้เริ่มแรงแล้วพอเม็ดฟูมันใกล้จะหมดเม็ดอะเหมือนมันแรงกว่าเดิมนะเนี่ยดูดิ
เรียงตามลำดับลาย
โอ้
เรียงตามลำดับเล็ก
มาเดี๋ยวเราทดลองอีกวิธีหนึ่งใส่สีผสมอาหารหลังสุดมาครับ เม็ดฟูแม่บีบอกใส่2เม็ดเลย
ไป
แม่บีใส่ยังไม่ใช่ป๋าบอกให้แม่ใส่สีผสมอาหาร
แม่ใส่
ถ้าเกิดใส่ น้ำเปล่าแล้วใส่น้ำมันแล้วใส่เม็ดฟูลงไปแล้วก็ใส่สีทีหลัง
ทั่ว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 
สีมันหยดนะ
เนี่ยมันค่อยๆหยดลงพื้นลงไปที่น้ำอ่ะบีมใส่ฟองฟูเลยครับใส่เม็ดฟูเลย
มันแบบ เรียมใส่ไปเลย 2 เม็ด
ฟิว
มา2เม็ดครับคราวนี้ดูซิจะเดือดเยอะไหม โอ้ยทอร์นาโดทอร์นาโด ดูสิ อุ้ย
สีลงมาแล้ว
ได้ยินเสียงปะ
สีลงมาแล้ว
ปึ๊ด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 
สีลงมาแล้ว
ยังครับมาแล้วครับตอนนี้เริ่มมาแล้ว โอ้โหฟองขึ้นฟองขึ้น โอ้ยสีแตกสีแตก
นี่เห็นป่ะพอสีลงมาสีเขาจะเข้มขึ้นเข้ม
สีลง
ใช
ขึ้นใน่แก้วอ่ะ เอียงจางๆ
อ๋อกระเพื่อมอยู่เหมือนกันนะ นี่ใส่2 เม็ดก็แล้วนะบาบาดว่าน่าจะเกิดจากเม็ดฟองฟู่อ่ะยังแรงไม่พอนะ
โอ้
กับ
วิทยาศาสตร์
ใช่ยังกระเพื่อมอยู่นะยังไม่หมดยังไม่หมด ว้าว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กระเพื่อมเห็นเลยกระเพื่อมอ่ะ
เห็นป่ะฝั่งนู้นเห็นป่ะ
เห็น ขึ้นเป็นขึ้นแรงเลย
โยกไปโยกมา
ยังไม่หมดเลยนะเม็ดฟองฟูยังไม่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวน้องบีมเขาอยากจะเทออกมาเดี๋ยวปาบาสไปให้เขาเล่นตรงซิงล้างจานนะอ่ะมาเล่นเละในนี้ ซิงล้างจาน
จุ๊บจุ๊บอะไรสีเขียวอ่ะ
สี
สีเขียว
โอ้ดู น้ำมันสิ
<laughs>
ผสมกับสีแดงดูสิ
อ่ะผสมกับสีแดงดูสิ เด็กๆอ่ะชอบเล่นแบบเนี้ย โอ้โห เลือดสาด นี่ก็สีชมพู
เออ
ว้าวสีฟ้า
ไม่ใช่ฟ้า
เขียว สีอะไรอ่ะ
สีม่วง
ไม่สวยแล้วครับตอนนี้
ต้องสวย
ศิลปะนะครับตอนนี้เรากำลังทำศิลปะกันอยู่ ศิลปะศิลปะอุ้ยแก้วสุดท้ายแล้วครับ บ้าว <laughs> อ๋อนี่ไงกุ้ยกินเหมือนยาสีฟันเลยอะ เปิดน้ำลงไปอีก
โอ้โห
อย่าเปิดแรงมากนะเดี๋ยวมันกระเด็นขึ้นมา
อุ้ยเหมือนแมงกะพรุนเลย
<laughs> อันไหนแมงกะพรุน
เมื่อกี้ตรงเนี้ย
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ตัว
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.